สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องลงทงอีกแล้วครับผมมื้อนี้เขาสิไปทงหน้านะครับผม ลงไปทงหน้าแต่ว่ามื้อนี้ผมสิ ใส่เบ็ดไปนำทางนะครับผม จะใส่เบ็ดกบเนาะนี่ใส่เบ็ดกบ ย่างลงทงไปนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ปลุกเหยื่อเฮา ใส่เดือนคือเก่าล่ะครับผม มื้อนี้ หมายเฮาก็คือย่างไปเรื่อยๆ พอหมองไหนเป็นตะไซก็ใส่นะครับผมใส่เบ็ดกบสูตรนี่ครับผมปักหลักนะครับผม กับใส่เดือนใหญ่เฮ้ามื้อนี้ กันนี้ครับผม ย่างลงน้ำทงน้ำทา ก็เบิ่งกันครับผมว่า สิมีหม่องเป็นตะไซบ่กะว่าสิใส่น้ำพวก ข้างน้ำอิหยังสิแหละครับผมหิมทางหิมหยังไป กะ กบกะสิบ่ใหญ่แล้วบ่ครับผมมันบ่ได้ใส่โดนแล้ว <laughs> ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ไปยังบ่หอดใสเลยพี่น้อง ฝนตกเหรอ โอ้ ครับผม <laughs> ฝนตก ท่านได้ไปใส่อยู่นี่ ขี้ไล่เถอะเนาะ เอาสิบ่โดนหรอกครับมันส่งละ ฝนอยากตกก็ใส่รอดนี้เลยพี่น้อง มันก็ตกพี่น้อง มาอีกเลย ฝนมาอีกแล้วครับ หาฝนเศร้าก่อนครับพี่น้อง ขาวมาเรื่อยๆแล้ว ใส่ไปหนีเลยหลังหนึ่ง ฝนเริ่มซาแล้วพี่น้อง ใส่ต่อ ต่อเลย ไคอยู่ฝนเซาเร็วพี่น้อง จักหน่อย ไป เรียบร้อยครับ เสียงฝนมาอีกบ่พี่น้อง ไป พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆแหละครับผม ลงไปนำท่งนำท่านี่แหละ จังถ่ามาเบิ่งผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนฝนตกนะครับ โอ้ย มันเบ็ดกบเฮาสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องนะ ไปเบิ่งนำกัน ไปลุ้นนำกัน ฝนตก นี่ น้ำท่วม <laughs> โอ้ย มันมีแนวกินเลยครับ ใส่เบ็ดกบ แต่ฝนตกห่ำพี่น้องเอ๋ย <laughs> ปลาก็บ่มีบืนกินดอกครับพี่น้อง น้ำมันแห้งแล้ว เฮาก็มีน้ำใหม่เด้นี่ เงียบกริบเลย ย้านบ่คืออยู่ <laughs> คันมันบ่กินตั้งหัวค่ำอีหลี น้ำท่วมหมด <laughs> น้ำท่วมหมดเลย ตาย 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 น้ำท่วมหมดเลยพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง หลังนี้ หลังนี้มีกบนะครับผม นี่ครับผม โอ้ หลังนี้สวยๆ เลยครับ นี่ โอ้โห สงสัยกินแต่หัวค่ำครับตัวนี้ ไป ฝนตกก็ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเบ็ดเบิด <laughs> เดือนยังคือเก่าอยู่เด้พี่น้อง ดีนะได้กบตัวงามมาอยู่ เออ <laughs> มีแนวกินพี่น้องเหยื่อยังคือเก่าอยู่นี่ โอ้พี่น้อง คือบ่ล่ะ โอ้หลังนี่ถือกอยู่ครับ หลังนี่ถือกครับผม <laughs> นี่ โอ้ยตกไข่อยู่เด้ นี่ครับผม กบตัวงามเลยพี่น้องเสียดายฝนตกก่อน ปลาก็ยังบ่บืนกินเบ็ด <laughs> บ่ค่อยมีปลา หลังข้างหน้า โอ้ยหลังข้างหน้ามีกบด้วยครับพี่ พูดนะพูดนะ โอ้ย โอ้ยตัวสวยตัวสวย สวยอีกแล้วครับ โอ้ สวยอีกแล้ว กบตัวงามอยู่เลยพี่น้อง ไป สามตัวเลยครับ สวยๆอยู่ นี่ครับผมมองนี้เป็นน้ำไหลออกมา ไหลมาจากป่าใส่ไว้นี่ได้การเลย หลังนี้ก็เงียบครับผม พี่น้องผมสิให้เบิ่งอันนี้ ผมว่าอยู่ผมถือกบมา ก็จั่งเบาลง ขาด ขาดตอนไหน <laughs> นี่ครับผม โอ้ย เหลืออยู่สองตัว ขาดเสย ขาดตอนไหนวะพี่น้อง ขาดพุ้นน่ะ โอ้ย ฮูบักใหญ่หนึ่ง ผมว่าอยู่ว่ากบคือจั่งเต้นเบาๆ ลง ขอมัดไว้ก่อน ขาดเสยพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ย ยังอึดอยู่ มันออกไปตัวหนึ่งละ เบ็ดผมอยู่นี่ เสียแล้วครับผม มันหยังเอาไปเนาะ มันสิขว้างอยู่ไสหน่อยล่ะบ่ เออ มันหยังล่ะเอาไปบัดนี้ มันก็คือสิบ่ขว้างแล้วพี่น้อง เบ็ดมันคันสั้นเนาะ จักแม่นหยังเอาไป ปลาหรือกบล่ะ น้ำก็ท่วมนำ โอ้ย มืดเกือบปีนท้อง มาถือกหลังนี่ นี่ครับผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาตอนเช้านะครับ กู้เบ็ด ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เบ็ดกบเฮา เบิ่งครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆ นะครับ อากาศดีๆ ตอนเช้าๆ ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ ก็กบกินบ่ดีปานใด ฝนตกใส่ก่อนเนาะ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ไปสรุปผลงานกันครับ เอ้ย พี่น้อง เป็นกบเฮาเนาะ โตใหญ่อยู่เด้ กบโตงามเลย สองหน่อ สองหน่อ โตพอดีเลยครับเนี่ย ตัวหนึ่งก็รุ่นๆ ไล่ๆ กันนี่แหละ มันออกครับ มันขาด ขาด <laughs> ตัวยางงัดไว้ ไว้ถือมาคือจั่งเต้นค่อยลงเบาลงเรื่อยๆ ลืมเบิ่ง โอ้ย ออกไปตอนใดบุนี่ นี่ครับผม ผลงานเฮาก็ได้ขั่วได้อ่อมอยู่ครับนี่ สองตัว จริงๆ ก็ได้สาม เสียไปตัวหนึ่ง <laughs> จักออกไปแต่ยามใด มันขาด ถือมาแบบบ่ได้เบิ่ง ประธานไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เอ้า กบเหลือสอง <laughs> ก็ถอนไปหลังหนึ่งครับพี่น้อง จักมันอิหยังถอนไป ผมหาบ่เห็น ถอนปลาหื้อกินจั่งใดบุเนี่ย เพราะว่ามันใกล้สระเนาะ แล้วผมใส่ไว้ เบ็ดคันสั้นนะ มันคือสิบ่คล่อง <laughs> เบ็ดไปทางใด มันแม่นกบกับตัวใหญ่ เอาครับผม นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆ เนาะ ใส่เบ็ดกบเนาะ ฝนตกมากอะ แต่ว่าเขาก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ